และนี่คือการพอกว่านงาช้างค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วก็สบู่ได้เลยจ้าวิธีผสมก็ไม่ได้ยุ่งยาก ว่านงาช้างที่ผสมกับธนาคารเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นค่อยๆเติมน้ำซาวข้าวลงไปแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆคลุกเคล้าให้สมุนไพรว่านงาช้างเข้ากับน้ำซาวข้าวได้ดี ทำไมถึงไม่ใส่น้ำสะอาดหรือว่าโยเกิร์ตหรือนมจืดเจ๊ก็ไม่ทราบแต่ว่าหมอสมุนไพรเขาให้ใส่ตัวน้ำซาวข้าวจะได้เห็นผลดีว่าสันเดเพราะฉะนั้นเราก็ทำตามเขาแหละค่ะทุกคน หลังจากนั้นล้างหน้าทำความสะอาดให้เรียบร้อยใช้ว่านงาช้างค่อยๆวนเบาๆบนใบหน้าของเราเอาให้ทั่วใบหน้าไปเลยนะ แล้วเจ๊ก็จะใช้ว่านงาช้างที่เหลือโปะตรงที่เป็นฝ้าเป็นกระหนาๆของเรา แต่บอกเลยว่าการพอกหน้าด้วยสมุนไพรว่านงาช้างมันจะรู้สึกยิบยิบบนใบหน้าหรือแม้กระทั่งมีความคันเกิดขึ้นได้ แต่สำหรับใครที่ไม่เคยพอกว่านงาช้างเจ๊ก็คือไม่แนะนำนะคะทุกคน เนื่องจากว่าสมุนไพรว่านงาช้างตัวนี้ขนาดพอกสดยังมีความคัน แต่เมื่อนำมาทำสมุนไพรก็จะมีความยิบยิบคันคันบ้าง โดยส่วนตัวแล้วเจ๊ไก่พอกครั้งที่ห้ารู้สึกว่าความยิบยิบได้หายไป คือพอกแล้วไม่เกิดความยิบอีกเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่เคยพอกก็จะมีความคัน ความยิบยิบ ถ้าเกิดล้างออกแล้วไม่มีความคัน ไม่มีผื่น ไม่มีบวม ไม่มีแดง แสดงว่าเราไม่ได้แพ้สมุนไพรว่านงาช้าง แต่ถ้าเกิดเราพอกแล้วรู้สึกว่ามันคัน มันยิบ หลังจากล้างออกมีผื่นขึ้น หน้าแดงบวม แสดงว่าเราแพ้สมุนไพรว่านงาช้างค่ะทุกคน หลังจากพอกทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที เจ๊ก็จะใช้มือขัดบนเบาๆเพื่อให้ว่านงาช้างของเราหลุดออก หลังจากนั้นใช้น้ำสะอาดล้างแบบนี้ เมื่อเราใช้น้ำสะอาดล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ๊ก็จะใช้เป็นสบู่ล้างตามไป แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้โฟมล้างหน้าก็สามารถใช้โฟมล้างหน้าล้างตามไปขั้นตอนสุดท้ายได้เลยจ้ะทุกคน เพียงแค่นี้เราก็จะได้หน้าที่ใสๆตึงและก็ไร้ฝ้ากระ แต่ต้องทำอย่างเป็นประจำและต่อเนื่อง เพราะว่าสมุนไพรมันอาจต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งในการดูแลผิวหน้า แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดยิ่งใช้ยิ่งดีสำหรับตัวผิวหน้าของเรามากจ้า